นี่เดินทางมาที่วัดป่ามงคลสมบูรณ์ตำบลคำเตย ก็มาเจอคุณพี่ปั้นข้าวจี่ทาไข่อีกซะแล้ว
ทีมงาน
ทีมงานของท่านพระอาจารย์ทองคูณขออนุญาตถ่ายนะครับขออนุญาตถ่าย ปั้นข้าวจี่ทาไข่ตื่นตอนไหนคะคุณพี่
6 ทุ่มค่ะ
ตื่น6 ทุ่มเที่ยงคืนพอดี
ยังไม่นอนเลย
ยังไม่ได้นอนเลย โอ้
พันกว่าก้อน
ข้าวจี่พันกว่าก้อนได้กี่ก้อนแล้วฮะ
ไปครึ่งหนึ่งแล้วค่ะ ครึ่งหนึ่งแล้ว
ไปครึ่งหนึ่งแล้ว ทีมงานทีม
สันเรียบร้อยแล้ว
ทีมงานกี่ท่านนี้ทีมงาน
ทีมงานมาวันนี้มีห้าค่ะ
มีห้าท่าน
ค่ะ ห้าหกสายบุญวัดตันกุดอย่างเดียว
สายบุญบ้านตันกุด
อย่างเดียวด้วย
ในละแวกใกล้ชิดนี่เอง
อย่างเดียวด้วย
โอ้ปั้นข้าวจี่ทาไข่
จ้า
ทานแล้วก็อิ่มในอิ่มนอกด้วย โอ้ขออนุโมทนาสาธุบุญเมื่อสักครู่นี้ตัวข้าน้อยก็ได้
สาธุ
ทานไปแล้วอร่อยอร่อยอย่าบอกใครเชียว
จ้าสาธุ
ไม่บอกใครก็ไม่ได้อีกเพราะเป็นโรงทานเนาะ
จ้า
เป็นคำอุทานสามัญเหมือนเดิมขออนุโมทนาสาธุบุญกับคุณพี่ค่ะ
สาธุ
สา